สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้มาพบกับ krukhom เช่นเคยค่ะ กับหน่วยที่ 3 เพลงพาเพลินใจค่ะ นักเรียนค่ะเราส่วนใหญ่จะได้ยินบทเพลงกันทุกวัน แต่เราสามารถจำแนกประเภทของบทเพลงได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาจำแนกประเภทบทเพลงค่ะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
เพลงที่เราได้ยินมีหลายประเภทมีดังนี้ค่ะ ประเภทของเพลงค่ะ เพลงคลาสสิก เพลงพื้นเมืองหรือว่าเพลงประจำท้องถิ่น เพลงไทย เพลงลูกทุ่ง เพลงประกอบภาพยนตร์ละคร เพลงปลุกใจ เพลงพระราชพิธีและเพลงในพิธีการสำคัญ เพลงสากล เพลงไทยสากล และเพลงพระราชนิพนธ์ค่ะ 1. เพลงพระราชนิพนธ์ เป็นบทเพลงที่พระมหากษัตริย์ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้น สามารถนำไปใช้บรรเลงหรือขับร้องในงานรื่นเริงต่างๆ เช่น เพลงสายฝน เพลงลมหนาว เพลงแสงเทียน และเพลงชะตาชีวิตค่ะ 2. เพลงไทยสากล หรือบทเพลงที่ขับร้องโดยใช้ภาษาไทย แต่หลักการประพันธ์เพลงเป็นแนวสากล เป็นบทเพลงที่แต่งขึ้นและเป็นที่นิยมในหมู่คนฟังทั่วๆไปค่ะ เราไปชมตัวอย่างเพลงไทยสากลกันสักนิดนึงค่ะ
ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ ต้องไม่งอแงดูแลตัวเองให้ดี ฉันไม่เป็นไร
ต่อไปค่ะ เพลงลูกทุ่ง คือเพลงที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของบทเพลงในประเทศไทย ยกตัวอย่างนะคะ เพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทร และเพลงเขมรไล่ควายค่ะ ต่อไปค่ะ เพลงพื้นเมืองหรือว่าเพลงประจำท้องถิ่นค่ะ คือเพลงที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภูมิภาค ถือเป็นศิลปวัฒนธรรมประจำท้องถิ่นค่ะ เช่น เพลงเกี่ยวข้าว ก็จะอยู่ภาคกลางนะคะ เพลงหมอลำ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เพลงคำเมือง ภาคเหนือ และเพลงลองเงงค่ะ ภาคใต้ค่ะ เรามาชมตัวอย่างเพลงเกี่ยวข้าวค่ะ เป็นเพลงของภาคกลางนะคะ
เกี่ยวชนะแม่เกี่ยวท่าเกี่ยวชนะแม่เกี่ยว อย่ามัวแลเลี้ยว
เรามาชมตัวอย่างเพลงหมอลำนะคะ เป็นเพลงภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
ให้กระโปรงหลุดสุดลงถึงงานบ่เคยอายเคยย่านกระโปรงบางเจ้าเปิดเจ้าปล่อยเจ้าปล่อยเจ้าปล่อยเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
ต่อไปค่ะ เรามาฟังตัวอย่างเพลงคำเมืองนะคะ จะเป็นเพลงของภาคเหนือค่ะ
กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้บ่มีเจ้าของตึงแรกแย้มบ่มีไผจอง เป็นเจ้าของครองใจเด็ด
ต่อไปค่ะจะเป็นตัวอย่างเพลงลองเงงนะคะ จะเป็นเพลงของภาคใต้ค่ะ
แววเพลงไกลมาเพลงลาคูดูวอเสียงกลองบานอรอเธอออกมาเต้นรำเสร็จจากขายางพาราเป็นกอบเป็นกำ
ต่อไปค่ะ จะเป็นประเภทเพลงไทย เพลงไทยเป็นศิลปะประจำชาติของไทย มีเอกลักษณ์ของการร้อง คือการเอื้อนเสียง เป็นเพลงบรรเลงนะคะ ในวงดนตรีไทย เช่น เพลงเขมรไทรโยค เพลงลาวเจริญศรี และเพลงลาวดวงเดือนค่ะ ครูออฟจะยกตัวอย่างเพลงลาวดวงเดือนให้นักเรียนได้รับฟังกันนะคะ
โอ้ ละน้อง ดวงเดือนเอ่ย
ต่อไปค่ะ จะเป็นเพลงพระราชพิธีและเพลงในพิธีการสำคัญนะคะ เป็นเพลงที่ใช้บรรเลงหรือขับร้องในงานพระราชพิธีที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ เช่น เพลงชาติไทย เพลงมหาฤกษ์ และเพลงมหาชัยค่ะ ครูออฟมีตัวอย่างเพลงมหาฤกษ์ให้นักเรียนฟังนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ต่อไปค่ะ จะเป็นเพลงประเภทปลุกใจค่ะ เพลงปลุกใจนะคะ จะเป็นเพลงที่มุ่งมั่นปลุกจิตสำนึกของคนไทย ให้เกิดความรักชาติ มีความเสียสละ สามัคคี รูปแบบของบทเพลงนะคะ ส่วนมากจะเป็นจังหวะมาร์ชนะคะ ที่มีจังหวะตื่นเต้น เร้าใจ เช่น เพลงศึกบางระจัน และเพลงเยาวชนไทยค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นประเภทเพลงสากลค่ะ เป็นเพลงที่มีการประพันธ์บทเพลงแบบดนตรีตะวันตก มีคำร้องเป็นภาษาต่างประเทศ เช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี ภาษาจีน หรือภาษาอื่นๆค่ะ
Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through.
ประเภทต่อไปค่ะ เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ละครค่ะ เป็นเพลงที่ใช้ประกอบเรื่องราว บางครั้งก็แต่งขึ้นโดยเฉพาะ บางครั้งก็จัดทำเพลงและสร้างเรื่องขึ้นมาในลักษณะที่เรียกว่ามิวสิกวิดีโอค่ะ ครูออฟมีตัวอย่างให้นักเรียนได้ชมกันด้วยนะคะ
สบตาเธอคนนี้ ไม่รู้ฉันเป็นอย่างไร เธอตราตรึงในฝัน ดังแสงจันทร์
ต่อไปค่ะ เป็นประเภทเพลงคลาสสิกนะคะ เพลงคลาสสิกเนี่ยถือว่าเป็นบทเพลงพื้นฐานสำคัญนะคะในการเรียนดนตรี เพลงคลาสสิกจะกำเนิดขึ้นตามแต่ละยุคสมัยต่างๆนะคะ ดังนั้นกลุ่มผู้ฟังและผู้ขับร้องเพลงประเภทนี้เนี่ยจึงเป็นผู้ที่มีความสนใจและมีความรู้ความเข้าใจในบทเรียนนี้เป็นอย่างดีค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังตัวอย่างเพลงคลาสสิกพร้อมๆกันเลยค่ะ
หลังจากดูคลิปจบแล้วเรามาทำกิจกรรมพร้อมกันค่ะ กิจกรรมที่ 1 ประเภทของบทเพลง โดยหนังสือหน้า 44 นะคะ ข้อที่ 1 ให้นักเรียนนำบทเพลงประเภทต่างๆ เขียนลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กับข้อความที่กำหนดให้ค่ะ โดยกิจกรรมนี้มีทั้งหมด 10 ข้อค่ะ มาดูข้อที่ 1 กันเลยจ้า ข้อที่ 1 เพลงภาษาต่างประเทศ นักเรียนคิดว่าเพลงใดต้องใช้ภาษาต่างประเทศคะ krukhomให้เวลานักเรียนคิดค่ะ นักเรียนดูคำตอบแล้วเอามาเลือกเติมได้เลยค่ะ คำตอบก็คือ เพลงสากลนั่นเองค่ะ นักเรียนเขียนลงในหนังสือนะคะ จากนั้นขีดทับข้อความที่นักเรียนเลือกค่ะ เราจะได้ไม่นำมาเขียนซ้ำและดูคำตอบของข้อต่อไปง่ายขึ้นด้วยค่ะ ข้อ 1.2 เพลงพื้นฐานสำคัญในการเรียนดนตรี คำตอบคือ เพลงคลาสสิก อย่าลืมเมื่อนักเรียนเขียนแล้วขีดทับข้อความที่เลือกด้วยนะคะ ข้อ 1.3 เพลงที่เป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่น ข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนลองสังเกตดีๆค่ะ คำตอบก็คือ เพลงพื้นเมืองหรือเพลงประจำท้องถิ่นค่ะ ถ้านักเรียนเขียนไม่ทันให้นักเรียนกดหยุดก่อนนะคะ ข้อที่ 1.4 เพลงที่พระมหากษัตริย์ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้น พระราชนิพนธ์แปลว่าแต่งขึ้นนะคะ เรียกว่าเพลงอะไรคะ มาดูคำตอบที่เหลือของเรากันค่ะ มีทั้งหมด 7 ข้อค่ะ และคำตอบที่เราได้จากข้อนี้ก็คือ เพลงพระราชนิพนธ์นั่นเองค่ะ ข้อที่ 1.5 เพลงที่มีลักษณะเป็นจังหวะ ใช้ในการเดินแถวขบวนสวนสนามต่างๆค่ะ คำตอบก็คือ เพลงปลุกใจ ข้อที่ 1.6 เพลงไทยร่วมสมัยค่ะ นำทำนองดนตรีสากลมาแต่งร่วมกับเพลงไทยค่ะ นั่นก็คือ เพลงไทยสากลนั่นเอง ข้อ 1.7 เพลงที่มีดนตรีประกอบเรื่องราว เฉลย เพลงประกอบภาพยนตร์ ละคร ข้อ 1.8 เพลงที่บอกถึงความเป็นไทยค่ะ มาดูคำตอบของเราที่เหลือค่ะ มี 3 คำตอบ โดยเพลงนี้นั้นจะสะท้อนวิถีชีวิต สภาพสังคม และวัฒนธรรม โดยมีท่วงทำนอง คำร้อง สำเนียง และลีลาการร้องที่มีแบบแผน โดยเพลงนี้จะมีการใช้ลูกเอื้อนลูกคอด้วยนะคะ คำตอบของข้อนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้ นั่นก็คือ เพลงลูกทุ่งนั่นเองค่ะ ข้อที่ 1.9 เพลงที่มีเอกลักษณ์ประจำชาติไทย ส่วนใหญ่นิยมบรรเลงร่วมกับดนตรีไทย คำตอบเราเหลือ 2 ข้อค่ะ นั่นก็คือเพลงไทยและเพลงพระราชพิธี คำตอบของเรา ข้อนี้คือ เพลงไทย หรือเรียกอีกอย่างว่าเพลงไทยเดิมก็ได้ค่ะ ข้อสุดท้ายของเราข้อ 1.10 เพลงที่บรรเลงในโอกาสที่มีงานพิธีสำคัญต่างๆ คำตอบของเราคือ เพลงพระราชพิธีและเพลงในพิธีการสำคัญนั่นเอง นักเรียนเปิดหน้าถัดมาค่ะ หน้าสุดท้ายของเราสำหรับวันนี้ ให้นักเรียนนำคำที่เป็นประเภทของบทเพลง เขียนเติมลงในใต้ภาพค่ะ นักเรียนดูภาพที่1คิดว่าภาพนี้เราจะต้องใช้บทเพลงประเภทใดคะ คำตอบคือ เพลงพระราชพิธีและเพลงในพิธีการสำคัญ มาดูรูปภาพที่2ค่ะ มีเอกลักษณ์ในรูปนี้คือการสวมชุดไทยนั่นเอง ผู้ชายและผู้หญิงสวมใส่โจงกระเบน ในมือถือเคียวเกี่ยวข้าวอยู่ นักเรียนคิดว่า บทเพลงที่จะใช้ในการแสดงนี้คืออะไรคะ เพลงพื้นเมืองหรือเพลงประจำท้องถิ่นนั่นเอง จากภาพเป็นการแสดงพื้นบ้านของภาคกลางบ้านเราเองค่ะ รูปที่3นักเรียนคิดว่าเป็นการแสดงอะไรคะ ต้องใช้บทเพลงอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ เพลงลูกทุ่งนั่นเอง มีคนร้องและมีหางเครื่องกำลังเต้นอยู่ค่ะ รูปสุดท้ายของเราจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะ รูปนี้คือเอกลักษณ์ไทยแท้ค่ะ มีการขับร้องเพลง เราจะนั่งพับเพียบสวมใส่ชุดไทยและบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีไทยของเรานั่นเอง คำตอบของข้อนี้ก็คือ เพลงไทยค่ะ จากนั้นให้นักเรียนตอบข้อ3ให้ครูขมค่ะ นักเรียนชอบบทเพลงประเภทใด เพราะอะไร นักเรียนคนไหนทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งงานมาให้ครูขมด้วยค่ะ วันนี้ครูขมขอตัวลาไปก่อน แล้วเราเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย